อันนี้ ยัง อืมวัน
ถอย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 
บูมบูม
ถอยถอยถอย
บูมบูมบูมฮะ บังบัง ดังดังใบ บังดังใบดังใบ ดังดังดังใบดังดังใบดังใบดัง ปุ้ง ตะ ตะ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 บิมดังดังดังเนี่ย นาดูดู
<laughs> รึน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  รึนรึนรึน เออ ฮะอ๋ออันนี้เนี่ยหมุนเนี่ยเอาไว้ปล่อยน้ำปล่อยก๊อกน้ำ เออมาจากไหนอ่ะ เออไอเดียดี ได้นะได้นะไปเก็บไว้ไว้ ครับผมเดี๋ยวเราไป ใส่รดน้ำมันไม่ได้เป่านกหวีดหนูอยู่ไหน อันนกหวีดอันนี้ไม่ใช่นกหวีด คนละอย่าง ครับคนละอย่างกับนกหวีด
บีบี
นกหวีดอยู่ไหนลูก นกหวีดพี่เกดอยู่ไหน ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นกหวีด เอานกหวีดมา
มัมตะตะมัม
นกหวีด อืมนกหวีดอ่ะ
ตะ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 มัน
ใช่แล้ว
ตะตะมัม
อืม
ตะมัน
อืมอันนี้ไปใส่น้ำ น้ำเป็นก๊อกน้ำเนี่ยอันนี้เป็น เป็นวาล์วไว้เปิดปิดอุ้ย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  เก็บไว้ที่เดิมไป เดี๋ยวไปเข้าสวนเกษตรกัน ไปไป
เชียง
เนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนหมุนเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนเนี่ยหมุนดำๆเนี่ย เนี่ยหมุนดำๆเนี่ยหมุนหมุนหมุน หมุนได้
ตะตะมัม
ใช่เจาะมัม
No, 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 no. ตะมัม
เจาะมัม
ตะมัมเช เชเช
เชเชเช เช เอ
No, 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 no.
ยาวยาวยาว
No, no, no.
เออ เออเซเซเซมันเวียนหัวนั่น
เช
เออเซเซเชนเวียนหัวอย่าสปินตัวเองหลาย
Nine. No.
no no spin no spin <laughs> no spin มันเวียนหัว
แม่แม่
เออนอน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 
แม่แม่
นอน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 
ดะดะมัม
จะจะมาม
ตกมัม
ครับผม
ตกมา ตกมัม
อ่าปิดลมแล้ว เปิดลม เปิดพัดลมครับ เปิดเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งลูก เอามือไปจิ้มทีหนึ่ง
เช้า
อ่าเปิดลมเปิดเปิดพัดลมหน่อยครับ เออ เออ เปิดใหม่ครับเปิดใหม่ครับยังไม่ติดครับ เปิดใหม่ เปิดเกียร์หนึ่งใหม่ครับ
เอา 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 เอา
อืม
เอา เอา เน
จะเป็นคุณหมอเหรอ จับชีพจรฟังหัวใจเต้น ฟังอืม อย่างนี้นี่เอง เออ ฟังอ่าฟังทีนี้ฟังหัวใจเต้น
ปัมปัม
เออตรวจหัวใจตัวเอง ตรวจชีพจรตัวเอง
มีแว่นตาด้วยอยู่ไหนไม่รู้
ตาพี่เกตนะ
แว่นตาสีฟ้า
เกตนะ
หนึ่งตา
พี่เกตเปิดพัดลมให้พ่อหน่อย
เปิดพัดลมหน่อยครับ
เอาเลขหนึ่งครับ
เปิดพัดลมเบอร์สอง
สี่ สี่
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิล มัม
กลิ่นหอมจังเลยน่ะ
กินแอปเปิล
อืม
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ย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  no spin เวียนหัว spin เวียนหัว
เปิดราว
ปิมปิมปิมนอน
spin
นอนนอน นอนนอน
เดินราวนะ
เอ้ย
เออนะ
อืม
นอน นอนนอนนอน นอน
ทำ music อีกก่อน
นอนนอน
music
นอนนอน
นอนนะครับวันนี้ผมเล่นคนเดียว เกือบ ชั่วโมงแล้วครับ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม
บะอุมบะ
บอกผมว่าบอกผมว่า
อุ มบะ
สนุกครับ
นุ
สนุกครับเพื่อนๆเล่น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 
ดิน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  ดิน
สนุกครับ จุ๊บจุ๊บเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย
บาย
บายจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ
อืม
อืม
คนที่นอน
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
แล้วเจอกันใหม่นะ
หนู
สวัสดีครับ
ล้างก้นอาบน้ำด้วย
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย
อัน ฮัลโหลฮัลโหล